สวัสดีครับผมสวัสดีกับทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วางตั้งแต่สักกระเบือยันรบครับ <laughs> วันนี้วันเสาร์ที่สิบห้านะครับมาลองการมาฟังการคิดวิเคราะห์ไม่คิดวิเคราะห์และวางเลขเลยสำหรับฮานอยพิเศษครับฮานอยพิเศษประจำวันที่สิบห้า ท่านใดเข้ามาแล้วดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วกดข้ามโฆษณามา กลับไปดูให้ด้วยนะครับ เนาะช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืมครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษเมื่อวานหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า เมื่อวันก่อนแล้วก็ออกสี่หกศูนย์สามสี่ สี่หกศูนย์สามสี่ โอเคครับวันนี้เด่น หก เก้าครับ ชอทั้งหกทั้งเก้าเลยนะ จอกันอะไรหกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่เก้า แปดเก้า เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า แปดเก้าครับ ร้อย เอาเก้าไปไว้บนครับ หกเก้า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 หกละมั้งวันนี้ เนาะทายากจัดไป ศูนย์เจ็ด สามแปดโอ้โห ตอนนี้หกเก้าหกเก้า ลางๆแล้วนะตอนนี้พูดถึงเก้า เก้าก็เดินดีนะครับเก้าก็เดินดีเก้าหายไปแค่ เก้ามาจะมาวนรอบเว้นรอบเลยเมื่อวานเก้าหายวันนี้เก้าน่าจะมานะครับ เนาะลองพิจารณาดูครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเฮงๆรวยทุกท่านครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับวันนี้ลงหวยรัฐบาลด้วยนะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ รวยๆครับ